สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ครับพาพี่น้อง มาดู บ่อลูกรังเช่นเคยครับ อยู่กับทีมงาน พระเยนทร ไฮดรอลิก รับจ้างอาศัยไฮดรอลิก ทั่วประเทศไทย เอา สายแตกบ่อยจนจนได้เป็นจนได้เป็นเซียนสายไฮดรอลิกครับ โอ้ประสบการณ์นี่ก็โชกโชนครับคันนี้ ดีนะฝาถังน้ำมันยังมี ถังน้ำมันก็ร้อยกว่าลิตรครับ ประมาณร้อยแปดสิบ ลิตรนะครับ โอ้ ลงไปเจาะเลยครับทีนี้ ดีหน่อยครับคันนี้ไม่ค่อยได้ลงโคลนเท่าไหร่ครับเพราะว่าส่วนมากเนี่ยจะ เป็นงานแห้งครับ เอามาดูว่าจะ ขึ้นยังไงครับ โอ้ โซ่ลั่นครับโซ่ลั่น ถ้าสเตอร์รูดนี่งานงอกเลยนะ หรือว่าโซ่ตกเหนียว เอาขึ้นนี่ยาวเลยครับ สนับสนุนโดยสุราตาเสือดำ นะครับ ของแท้ต้องมีเสือดำ บังต้นเสา อ่ะ โอ้ต้นกฐินเทพาเยอะนะครับหรือว่าเป็นต้นกฐินนั่นลงครับ มันทำให้นาเราแห้งครับ ต้นไม้พวกนี้ ผลตอบแทนไม่คุ้มค่าครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเอาไปเขาก็ จะเผาถ่านอะไรเงี้ยนะครับ เวลาปลูกนี่ปลูกเป็นแปดปีสิบปีครับเวลาเผาถ่าน ใส่ได้ ครึ่งชั่วโมง หรือว่าเอาไปขายนี่ก็ไม่คุ้มครับเพราะว่าคนซื้อไปเขาก็ไม่เอาไปทำอะไรหรอก เขาก็เอาไปเผาถ่านขายครับ ครับพี่น้องครับมาดู KOMATSU ครับในคลิปนี้นะครับ ใบแท็กก็ห้าสิบเซนครับรุ่นนี้ หน้าดินก็ค่อนข้างเยอะครับเนี่ยยังขายได้อีกเยอะนะ แล้วก็จะมีคนเอาหน้าดินอีกหลายเที่ยวอยู่ครับ ในช่วงนี้ อันนี้ก็ไป เทงานลูกรังก่อนครับเพราะว่างานลูกรังเนี่ยจะได้ราคาดีกว่างานพลอยดินนะ อันนี้ก็ต้องพูดกันตามตรงครับ สำหรับบางคนบอกว่าจ่ายเหมือนกันจ่ายก็จริงครับคุณจ่ายแต่ว่า ในทางเทคนิคแล้ว มันคนละ ราคา ในความเป็นจริงแล้วโอ้ไง เอา เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบ แต่ว่าจริงๆไม่รู้ว่าจะสองร้อยสิบหรือเปล่าครับ ROBOCOP ครับ อ่ะ ถึงมาละเอา <laughs> ไปหลายเที่ยวเลยเดียว เออ โอ้น่าจะ สี่ เอช เค ครับนี่ ฟังจากเสียงแล้ว รถดำต่อมาใหม่ๆครับ เทอร์โบก็เป็นเทอร์โบไฟฟ้าครับ เวลาวิ่งเนี่ยก็อาจจะมีเสียงแปลกๆครับจะไม่เหมือนเทอร์โบธรรมดานะครับ <laughs> เอา เจาะ รถดำวิ่งห่างๆนะครับช่วงนี้เพราะว่า มาก็มาคนคนละเวลาครับนี่ บ่คือมือแรกครับมือแรกนี่มาพร้อมกันดีเป็นตะไนเออ วันต่อมาหรือว่าสองสามวันต่อมานี่มาคนละรอบใครคิดอยากมาสายก็มาเอา ก็ไม่ว่ากัน เพราะว่าบางคนก็ อืม ติดธุระบ้างอะไรบ้างครับนอนตื่นสายบ้างขี้เกียจบ้างครับเพราะว่าขับรถทั้งวันก็เหนื่อยเนาะ นะครับ ตั้งเทียกันยาก เมียหน่อยออกลูก จังสั่นแล้วมันก็ยากคือว่านั่นแหละ เอา คือไม่ได้ดินทรายแหละหัวหน้า ไป ซี เอช เค ครับนี่ก็คอมมันเร็วนะ แรงครับแรง ต้องยอมรับว่าแรงจริงปิ้นบ่อนี่รวยรวยรวยขึ้นสบายเลยครับเนี่ย เท่าที่ผมดูมาเนี่ย มันแรงกว่า เจ โอ เจ โอ แปด อี นะ ถ้าเทียบแรงม้าเท่ากันนะ นะครับ ทำมาดีครับอีซูนี่ ผมไม่ได้ไว้เลยแต่ว่าผมก็เห็นมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ